มื้อนี้พามายางตลาดบ้านคำบิดครับมื้อนี้ มาเบิ่งต้นไม้ โอ้ยเมา สับปะรด สับปะรดอันนี้ <laughs> ปาดเส้นใหญ่แท้นี่ ขายจั่งใดหนังเข้ม มัดละร้อยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อน ย่างรอบก่อน ไปใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกลุงส่งอะไรเขาเลย
โอ้ แม่นอยู่บ่เนี่ยเจ็ดโลร้อยปา
เจ็ดกิโลร้อย
เจ็ดโลร้อยแก้วมังกร
โลละยี่สิบอันนี้
แก้วมังกรแก้วมังกือ
ตัวเล็กตัวเล็กมันน่าจะได้
อืม
ตัวใหญ่นี่ยี่สิบบาท
อันนั้น แก้วมังกรรสสดเนาะ สดไปอยู่หัน
โทษครับโทษครับโทษ <laughs>
เอาห่อหนึ่งค่ะ
ข้าวผัด นี่หวาย
หวายแก้ววาลิต
หวายหวาย
หวายแก้ววาลิต
นี่รถด่วน โอ้ หอย
ตัวดักแด้
ป๊าดคืองามแท้เนาะ
จานละสี่สิบบาท นี่ล่ะ
นี่อันนี้ไม่ถ่าย แดงๆ อันนี้อยู่ไสเนี่ยอยู่ไส
ตลาดนัดคำบิด
เว้าดังๆ บ่ได้ยิน
ตลาดนัดคำบิดค่ะ
<laughs>
บ้านคำบิดวาริชภูมิ
ตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับ มีวันที่สี่กับวันที่สิบแปดของทุกเดือน
อ๋อมาพ่อกันอีกเลย
อืมตกสาก
ซื้อมาเก็ตมาซี
มีหลากหลายครับ มี ของกินนะครับ อาหารทะเล ของกินของใส่ มีปลาคิโกะอืมอืมจ้ะ เป็นตลาดใหญ่ก็มีทุกอย่างนะครับมีมีทุกอย่าง มีของกินของใช้นะครับมีต้นไม้นะครับ มื้อนี้สิพายางไปบนต้นไม้นะครับไปหาต้นไม้ไปปลูกอยู่ในสวน วิลลี่เพิ่นขี้คร้านย่างบ่ <laughs> เจ้าว่าอยู่แถวนั่นแหละ มีข้าวก่ำมีผ้าใบ ผ้าใบมาซื้ออยู่แล้วผ้าใบ ขายคล้ายๆกัน โอ้หลายแท้เนาะ
จานเธอเลยนี่
แมงอะไรแมงแคงบ่
แมงแคงน้อยแมงแคงน้อย
แมงแคง
น้องวัวกับมีเด้อจ้าน้องวัวน้องออกจ้าน้องวัวค่ะ
น้องวัวก็มี เออ
น้องวัวน้องออก
น้องวัว
แล้วมีหวายสดภูบาล ยอดใหญ่มาก
หวายสด
เป้ครับเป้
หอยเป้ง งามเนาะ
งามแท้
หวายห้าสิบบาทค่ะ
หวายวาลิศ
สวยเลย หวายสดๆจ้า
ไปทางใดทางตรงไปบ่ ตรงไปบ่
ไม่แพงก็ได้ค่ะห้าสิบบาท
อืม
ถุงละห้าสิบ
เดี๋ยวกลับมากัน
โอ้ยคนมันน่ะ ตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับอำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ มีสองมือนะครับสิบแปดกับวันที่สี่นะครับ วันที่สี่กับสิบแปดของทุกเดือนนะครับ ตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับ
เอาวะนี่
โอ้ยทองก็มีบาท
ก็ต้นไม้ก็อยู่ติดถนนนี่แหละ
นี่ทั้งหน้านี่
ก็กิน
ทั้งหน้านี่ นี่ต้นไม้ โอ้ยคนหลายครับพี่น้อง คนหลายหลาย
เขาก็ถ่ายเหมือนกันเห็น
ไอเลี้ยว
ไม่มีแต่เป็นครับ ครับบักนาวไรเม็ด นาวหน่อยเลยบ่มีมื้อนี้
ใส่บักพริกแจกงาน
แจกงากับบ่มี
มีสาวรสอยู่บ่
สับปะรดบ่มีครับ
สาวสาวรส
ทุเรียนร้อยเช้าครับ
บ่มี ไปทางพุ่น <laughs> โอ้พริกหลายแท้ อืม ต้นไม้ล้ม รูป
สองต้นนะ โทรตามละ
ไป
นี่ละวิว
มีสับปะรดบ่
บ่มีครับ
โอ้
เอิ้น เคยมาถามเที่ยวก่อนบอกว่า
บ่ เอาเถอะเนาะบัดนี้
น้าน้อยก็บ่มีนี่
ไม่มีสับปะรดไอ้สับปะรด สับปะรดไม่มี ใครโทรมา
ไม่มี ลูกใครเติมเงินให้ยี่สิบบาทอยู่ใจ เติมแบบของเพิ่นน่ะแบบ YouTube
ก็เข้าไป
แบบ TrueMove
เข้าไปแอป แอปโอนเงินน่ะ
ใช่ จำเบอร์ไม่ได้
เบอร์เบอร์กัน
บ่มีดอก
ย่างย่างกลับแล้วบ่มี สิไปเบิ่งต้นไม้บ่มีครับมื้อนี้ไอ้ต้นหยังก็ต้นสวรส
เสาวรส
สวรส บ่มีเพิ่นบ่ได้เอามาขายว่าซั่น
เป็นล้มลุก
อืม มันเป็นไม้เครือพร้อมนะมันสิมันพอแล้วมัน มันบ่ได้ราคาพร้อม เราจะกลับนะครับ
อันนั้นบ่ตายครับสามสิบบาทนั่นมันบ่ตายครับตัวนี้
อืม ฮะ วุ้นเส้นไม่มีมีแต่เส้นหมี่ไปซื้อวุ้นเส้น วันนี้ได้กุ้งมาได้กุ้งมาหนึ่งตัวหนึ่ง
ครึ่งโล
ได้กุ้งมาครึ่งโลกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับนะ เดี๋ยวจะไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
สี่สิบบาท คนเยอะเลย
ย่างมากก็ย่านเจ็บขาพี่น้องเอ้ยเป็นเก้า เป็นเก้าเป็นสิบ นี่คือแป๊บๆบ่ะนี่
เก้าสิบหกน้ำเก้าสิบห้าบาท
โอ้ยมัน พวงใหญ่ๆ เพื่อนมาแล้ว ได้ได้ของมากอีกแล้ว
พลาด
ของชอบ
มากนี่ยังมาก
ไม่ได้
อินทผลัม
พลาดไม่ได
อินทผลัมอ๋อนะครับ
้
ตอนนี้ก็สิได้เดินทางกลับ
คันเฮาออกไปข้างหน้านี่เฮาเฮาเฮาออก
พาไปกลับรถบ่
ออกทางหนึ่งได้บ่หรือว่ามัน
ต้องกลับมาทางเก่า
ไปบัดคำบ่อแล้วก็ออกทางนั้นแหมมันสิบ่ได้
ก็ไปกลับสิต้องตรงไปก่อน
ต้องไปกลับรถก่อน
ให้มัน
มันบ่มีทางเข้าไปติทางนั้น
ก็สิเดินทางกลับนะครับ มาตลาดนัดก็บ่ได้หยังหลาย <laughs> ได้กุ้งเครื่องโล
อันนี้ไป
กล้วยกับบัก
ได้
ฝาก
แตงไทย
อ่า
คุณผู้เฒ่า
อิหยัง
ข้าวเม่าทอด
ข้าวเม่าบ่
เดี๋ยวต้องลองกินก่อน
ข้าวเม่าข้าวเม่าโอ้
เม่าทอดจะข้างในจะเป็น
เป็นกล้วย
เป็นกล้วยเออกล้วยกล้วยน้ำว้า
กล้วยหยังเหรอ
กล้วยหอมกล้วยอะไรก็ได้
โอ้ถ้าพ่อคนอยากมาตลาดเนาะ แต่ก่อนข้อยก็ขายของอยู่จังซี่ล่ะวะ
แซ่บบ่ อืม
แก้หิวข้าวไว้อยู่ช่วยช่วย
มันไม่หวานมากอืมอ่ะ
อืมมันไม่หวาน
อ่ะ